สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะก็ ถึงเวลาอันสมควรที่น้ำเข้าบ้านแล้วนะ เอฟ ซี หลังจากผมต่อไฟนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะต่อไฟชั่วคราวนะอันนี้ นะเอาผมเอาไฟมาเสียบแล้วก็เอาขวดน้ำนะ เอฟ ซี มาเสียบไว้ตรงนี้นะครับก็กันไม่ให้น้ำมันโดนเวลาฝนตกนะ นี่นะครับ ผมก็เสียบปลั๊กแล้วก็คาไว้ตรงนี้นะ เอฟ ซี เป็นปลั๊กสามตานะแต่ว่า ผมดัดแปลงเอาแบบนี้นะ เอฟ ซี ท่านนะ นะมาเสียบไว้ตรงนี้แล้วก็แน่นนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ผมก็เดินสายไฟมาชั่วคราวนะ เอฟ ซี เดินสายไฟมาชั่วคราวเดี๋ยวรอทำบ้านทำอะไรเสร็จค่อยดำเนินการต่อ นะครับนี่เดินสายไฟไว้ชั่วคราวนะครับ ก็ ทดลองดูแล้วใช้งานได้นะ เอฟ ซี ผมก็จะขุด ขุดร่องน้ำนะ นี่ตามที่ผมวางท่อไว้เลยนะ เอฟ ซี ยังไม่ได้ทากาวยังไม่ได้อะไรนะ นะครับเดี๋ยวจะขุดร่องน้ำก่อน นะฝังลงในดินเนาะ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฝังลงในดินนะครับ ก็ จะต่อต่อเข้านี้นะ เอฟ ซี อันนี้คือสาย สายเข้าบ้านนะ เอฟ ซี สายน้ำเข้าบ้านนะ ก็ตรงนี้เลย นะครับ ก็จะต่อเข้าบ้านเลยนะครับ แต่เราก็จะขุด ขุดอันนี้ลงก่อนนะ เอฟ ซี ขุดท่อลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีการแบบเดินเหยียบหรือ ขับรถไปชนไปเหยียบมันเดี๋ยวอันอาจจะแตกได้นะ เอฟ ซี ก็เลยว่าจะขุดตรงนี้ นะขุด นะครับขุดท่อน้ำนะ เอฟ ซี ท่านฝังลงใต้ดินนะครับ มาเริ่มขั้นตอนการขุดเลยดีกว่า เริ่มจากการต่อตรงเครื่องนี้ก่อนนะ เอฟ ซี ผมก็จะขุดตรงนี้ก่อน เพื่อวางระบบนะ ขุดจากตรงนี้ไป ขุดออกไปลึกๆหน่อยนะสิ เผื่อแบบ มีคนไปขุด ขุดสวนทำต้นไม้อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวอาจจะขุดโดนท่อ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นไว้ก่อน นี่ประมาณนี้ โชคดีตรงนี้มันโดนน้ำไปแล้วเมื่อกี้ไม่งั้นขุดยากนะเนี่ย โอ้
ไปไหนแต่เราไปอีกปิดอาแสงลึกขนาดที่จะอยู่ฮะ กิ่งเข้มนะมันต้องปิดเราปิดมันฮะอย่างเงี้ยดิ เข้มนะมันต้องปิด เจออีกใกล้อร่อยอีกคือเยอะ
โอ้เหนื่อยอยู่พอสมควรนะ เอฟ ซี ขุดร่องน้ำ ประปา ไกลแล้วไกลแล้ว โชคดีที่เราปล่อยน้ำ ใส่เมื่อกี้นี่ งั้นขุดยากเลยนะตรงนี้ นี่นะสิ เราก็ฝังไปลึกอยู่ประมาณสักห้าเซนได้ โอ้เปลี่ยนเสียมก่อน โอ้ไม่เข้าครับเสียมนี้ ต้องเอาเสียม ตามหนักๆหน่อย เอฟ ซี
ฟังเลยกี่หำ
โอ้เหนื่อย เอฟ ซี ท่านนะ
กระดิ่งออกไปดึงไปตก
พี่แดงต้องคลิปหรอกไหม คลิปนี้มีตะกร้อ
นี่ดิฟังบางเกมนี่ดิ มาให้ตอบปฏิกันเนาะ
ที่ไหนก็ตรักจะน้อย
มาให้ตอบเนาะให้ก็ตอบในอีท
รักจะน้อยเกมกี่ออนสมอ
เออ
เลยฟังปฏินะละดิ มาเออเดี๋ยวมุดห้องใช่เหรอ สั่งจะมองดู จะดี เยอะไหม เออ จะดีอ่ะ มาช่วงตระกระเบื้องที ตระที
โอ้ ก็ใกล้แล้วนะที่ขุดใกล้ได้แล้ว โอ้เหนื่อยอยู่พอสมควร โอ้ย นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่เลย นะ แล้วก็จะไปนี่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  โน่นเลย โอ้เหนื่อยเหนื่อย อ่ะขอจบคลิปก่อนนะ เอฟ ซี ท่านนะ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ